ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีนะครับ ตำแหน่งของดาวพุธจะยกเข้าสู่กลุ่มดาวราศีกุมราศีมังกรนะครับ อยู่จุด สิบสอง ของราศีกุมนะฮะฉะนั้นเมื่อดาวพุธอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าอยู่จุดที่ สิบสอง นะซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความลับเบื้องหลังการพักผ่อนการเสียสละการใช้จ่ายจิตใต้สำนึก นะส่งผลต่อด้านดีและด้านที่ต้องระวังทายได้ทั้งคู่เลยนะครับนี่เป็นพลังงานของดวงดาวผมจะพามาเสริมพลังของดาวพุธที่เข้าราศีมังกรด้วยในท้ายคลิปฉะนั้นคลิปนี้ฟังให้จบเพื่อรับพลังงานจากดวงดาวนะฮะตัวเราคือพลังงานรูปแบบหนึ่งดาวเคราะห์ ส่งผลต่อระบบชีวิตเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแน่นอน ฉะนั้นในช่วงนี้ผลกระทบของราศีกุมเนี่ยนะครับในด้านบวกเนี่ยนะครับการวางแผนในเบื้องหลัง ช่วงนี้เหมาะในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนหรือโปรเจกต์ที่ต้องทำเงียบๆหรืออยู่เบื้องหลังหรือไม่เปิดเผยมากนักการซุ่มเงียบวางแผนการซุ่มเงียบติดต่อการซุ่มเงียบเจรจาการติดต่อกับใครแบบลับๆการติดต่อใต้โต๊ะการดีลงานใต้โต๊ะการดีลงานแบบลับๆหรือการเอาอะไรไปให้ใครช่วยเหลือเอางานเอาเอกสารหรือเอา สัญญาบางอย่างไปคุยแบบลับๆมีความสำเร็จเป็นอย่างดีการติดต่อเอกสารลับๆการเจรจาแบบลับๆการพูดคุยแบบลับๆการประชุมลับๆนะเกิดขึ้นในดวงชะตาก็ได้ก่อนห้ากุมภาพันธ์เนี่ยการดีลอะไรแบบลับๆมีความสำเร็จการสื่อสารแบบลับๆเกิดความสำเร็จหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการวิจัยการคิดเชิงกลยุทธ์ และสิ่งที่ไม่ต้องเปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยมันจะดีมากในช่วงนี้การที่ดาวพุธนะฮะอยู่จุดที่สิบสองในราศีมังกรมีผลต่อดวงของราศีกุมที่มีความคือมันแปลว่าจะช่วยส่งเสริมให้ชาวราศีกุมมีความสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณ ปรัชญาศาสตร์ลึกลับการทำสมาธิการศึกษาในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับจิตใต้สำนึก เป็นช่วงที่ราศีกุมจะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์สูงขึ้นนะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับงานศิลปะการเขียนและการออกแบบ เป็นช่วงที่เหมาะในการแบบทำอะไรเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณการติดต่อทางจิตการทำสมาธิการสื่อสารทางจิตการศึกษาศาสตร์ลึกลับต่างๆเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพิจารณาเป้าหมายชีวิตทบทวนสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมาเป็นช่วงที่มีการปรับปรุงสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์เป็นช่วงที่ปรับปรุงในด้านด้านการพูดการเขียนเอกสารแก้ไขเอกสารสัญญาต่างๆเป็นช่วงเรียนรู้ทักษะใหม่ๆในการพูดได้ดีการปรับปรุงวิธีการพูดการสื่อสารการติดต่อการเจรจาการนัดหมายต่างๆมันแปลว่าในช่วงนี้อาจจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดคุณคุณได้ผิดนัดคนอื่นหรือมีเหตุการณ์ให้ใครมาพูดไม่ดีใส่คุณหรือคุณได้ไปพูดไม่ดีใส่ใครหรือบางทีเนี่ยมีคนตีความหมายตีการสื่อสารคุณผิดตีคำพูดคุณผิดมองคำพูดคุณผิดมองสีหน้าคุณผิดแล้วมันมองเราไม่ดี ช่วงนี้ระวังลูกหลานบุตรบริวารห่างไกลหรือลูกหลานบุตรบริวารจะเจ็บป่วยหรือลูกหลานบริวารจะทะเลาะกับคุณถือดี มันแปลว่าในช่วงนี้มีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยก็ได้ใครเลี้ยงสัตว์หรือมีรายจ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานบุตรบริวารหรือมีลูกหลานบริวารห่างไกลเราเนี่ยตรงนี้จะดีถ้าอยู่ไกลๆนานๆทีเจอกัน ได้ติดต่อทางโลกออนไลน์กับลูกน้องกับบุตรหลานบริวารเด็กนะฮะเกิดขึ้นก็ได้บางคนค้าขายออนไลน์ได้ลูกค้ากลับมามากขึ้น มันแปลว่า มีเด็กเข้ามาสัมพันธ์แบบลับๆมันแปลว่าบางคนเกิดรักลับๆมีรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นมีรักที่ปกปิดและอำพรางแฟนคุณมีลับลมคมในกับคุณลูกค้ามีลับลมคมในกับคุณลูกหลานมีลับลมคมในกับคุณหรือคุณมีลับลมคมในกับลูกหลานบุตรบริวารคู่ครองคนรักก็ได้หรือคนรักลูกหลานมีลับลับกับคุณระวังเอกสารหายเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หายเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์พังแว่นตานาฬิกาหล่นตกแตกมือเป็นช่วงที่รายจ่ายค่าไฟจะเยอะขึ้นรายจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกิดขึ้นระวังหน้าจอมือถือแตกช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังบ้างในเรือนที่สิบสองมันเป็นเรือนแห่งการเสียก็ด้วยนะครับมันอาจจะแปลว่ามีเรื่องรายจ่ายแบบไม่คาดคิดมีเรื่องเผลอปากพูดไปหรือให้คำรับปากใครบางคนไปแบบไม่คาดคิดแล้วทำให้เสียหายได้ระวังคำพูดที่จะไปรับปากใครจะเสียหายแบบไม่คาดคิดมันมีจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือการเดินทางที่ฉุกเฉินหรือการวางแผนทางการเงินควรรัดกุมในช่วงนี้ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพเล็กน้อยระบบประสาทหรือปากฟัน หลอดเลือดความดันไมเกรนนะฮะควรใส่ใจการนอนหลับและการพักผ่อนนะฮะช่วงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกอยากโดดเดี่ยวหรือมีความคิดลึกซึ้งจนรู้สึกเศร้านะฮะเป็นครั้งคราวควรหากิจกรรมพักผ่อนเปิดใจกับคนใกล้ชิดนะฮะในช่วงนี้นะฮะระวังคำพูดหรือการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานหรือส่วนตัวหรือการเงินหรืออะไรต่างๆก็ตามเกี่ยวกับบุตรบริวารนะฮะมีปากเสียงกับบริวารได้ง่าย นะฮะในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะบอกทริคในการเสริมดวงนะ คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่ห้ามันเกี่ยวข้องกับการศึกษาโชคลาภการลงทุนนะความคิดสร้างสรรค์นะช่วงนี้นะครับ มันบอกว่าเอาในด้านบวกก่อนนะฮะมันอาจจะทำให้ราศีกุมมีโอกาสค้นพบศักยภาพบางอย่างแบบเบื้องลึกในเบื้องลึกในตัวเองถ้าคุณแบบ นั่งสมาธิหน่อยนะดูจิตดูใจหน่อยนะหรือมันแปลว่าจะมีการปรับปรุงสิ่งที่เคยผิดพลาดในอดีต คำพูดที่เคยผิดพลาดหรืออะไรบางอย่างที่เคยผิดพลาดเป็นช่วงที่ดีในการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นและการเริ่มต้นใหม่ นะฮะเป็นช่วงที่ ช่วยเสริมความสามารถในการศึกษาในเรื่องของอะไรที่มันลับลับลึกลับโหราศาสตร์การทำสมาธิจิตวิญญาณอาจนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวข้องกับชีวิตนะเป็นช่วงที่อาจจะนำโชคจากแหล่งที่ไม่คาดคิดเช่นมรดกการช่วยเหลือผู้อื่นผู้ที่มองไม่เห็นหรือโอกาสที่จะเกิดจากการเสียสละนะครับมันอาจจะแปลอีกหนึ่งว่าคุณเนี่ยนะฮะจะมีเหตุการณ์ให้พักผ่อนหรือเดินทางไปยังสถานที่เงียบสถานที่แปลกๆเช่นวัดเช่นสถานที่ที่ช่วยเติมกำลังใจสถานที่ปลีกวิเวกก็ได้ มันแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ด้านที่ควรระวัง รายจ่ายไม่คาดคิดการเสียเงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นนะความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความลับ ซ่อนเร้นหรือความเข้าใจผิดในความรัก ความเข้าใจผิดกับบริวารความเข้าใจผิดกับใครบางคนหรือมันจะแปลว่ารู้สึกโดดเดี่ยวควรมีสติและไม่กังวลเกินไปชีวิตอาจจะเกิดความเครียดบางอย่างเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง อาจจะมีเหตุการณ์ให้มีการพักผ่อนไม่เพียงพอความคิดฟุ้งซ่านและควรจัดการเวลาสำหรับการดูแลสุขภาพจิต ในช่วงนี้เนี่ยนะครับการเสริมดวงเนี่ยนะครับช่วงนี้ให้เพิ่มพลังดาวพุธหน่อยว่าพาดาวพุธไปอยู่ในจุดวินาศบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลวัดสถานศึกษาจะช่วยลดอุปสรรคนะเสริมดวงในด้านของโชคลาภในช่วงนี้ หรือคุณอาจจะ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิในที่สงบนะฮะลดความเครียดจากงานหรือจากชีวิตประจำวัน ในช่วงนี้นะครับวางแผนการเงินล่วงหน้านะครับหลีกเลี่ยงการซื้อของที่ไม่จำเป็นและการลงทุนที่มีความเสี่ยงเพราะดาวพุธมันคือสติปัญญาการตัดสินใจอยู่ที่จุดวินาศด้วย นะฮะ ก่อนพูดหรือสื่อสารเรื่องสำคัญควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบนะลดความเข้าใจผิดหรือขัดแย้งนะครับหาโอกาสเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะเพื่อพัฒนาตัวเองนะฮะในช่วงนี้นะครับสี เขียวสีขาวสีฟ้าสีมงคล นะครับ ในช่วงนี้นะครับสวดคาถาชินบัญชรบทมหาจักรพรรดิจะช่วยพลังทางจิตใจ เพราะนั้นในช่วงนี้นะครับก็จะประมาณใครอยากอยู่ดูดวงเชิงสถิติเนี่ยมาดูกับผมนะฮะเพราะว่าการดูดวงเนี่ยนะฮะ มันคือวัฏจักรของการเกิดซ้ำของดวงดาว ไม่ใช่ว่าเกิดลัคนาเดียวกันแล้วดวงจะเหมือนกันหมายถึงว่าวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากมองไปทางขอบฟ้าฝั่งตะวันออกเนี่ยทิศทางทิศตะวันออกที่หนไทยเนี่ยให้ผลเนี่ย ว่าจะมีผลกับชีวิตมากที่สุดคือขอบฟ้าฝั่งตะวันออกเห็นกลุ่มราศีใดกลุ่มราศีนั้นก็มีผลกับชีวิตและเป็นดาวที่กระจายในท้องฟ้าขณะเกิดจะเชื่อมเชื่อมพลังงานกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวของคุณนะครับทำให้ความเป็นไปในชีวิตเป็นไปตามนั้นบางคนพลังงานดวงดาวดีก็เป็นเศรษฐีได้ง่ายทำอะไรก็สำเร็จบางคนพลังงานดวงดาวที่กระจายในท้องฟ้าอ่อนกำลัง ก็จะไม่สำเร็จนะฮะเพราะนั้นมันก็จะมี ตำราโบราณเนี่ยหลายตำราที่เขียนอิทธิพลของโหราศาสตร์นั่นคือตำแหน่งดวงดาวท้องฟ้าขณะเกิดกับจักระในร่างกายเป็นจุดต่างๆนะที่เชื่อมโยงกับพลังงานของดวงดาวบนท้องฟ้านะฮะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นดวงส่วนบุคคลนะท่านใครท่านใดที่อยากจะเช็คเนี่ยก็ก็แนะนำก็ไปดู เอานะนะครับก็จองคิวกับลูกศิษย์เอาเนี่ยเนี่ยอย่างคนเนี้ย ดูดวงของผมเนี่ยจะดูเชิงสถิติดูทายประมาณยี่สิบห้าข้อถึงสี่สิบข้อแล้วแต่พื้นดวงเดี๋ยวดูอนาคตหนึ่งปีนะ เนี่ยคนนี้เขาได้คลิปเสียงนี่เขาดูแบบคลิปเสียงคือไม่ได้บอกอะไรเลยนะบอกแค่วันเดือนปีเกิด ตรงแม่นคุ้มค่าและประทับใจมากเลยค่ะขอขอบคุณท่านอาจารย์และแอดมินมากๆอยากดูดวงของสามีด้วยไม่ทราบเวลาเกิดเป็นต่างชาติได้ไหมเนี่ย อันนี้ดูแบบคลิปเสียงนะเนี่ยคนนี้บอกดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์แล้วแม่นมากๆบอกวันที่จะเกิดเหตุการณ์ล่วงหน้าที่อาจารย์ทักเกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องๆแนะนำเลยจะดูดวงกับอาจารย์จะได้ตั้งรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตสวัสดีปีใหม่อาจารย์ค่ะเนี่ยขอให้อาจารย์มีความสุขประมาณนี้คนนี้บอกถูกหวยรางวัลที่ห้าสิบใบแม่นมากนะครับคนนี้บอก <coughs> เนี่ยคนนี้บอกอาจารย์ทายถูกทั้งหมดเลยเนี่ยคนนี้เขาผมทายเขาประมาณสามสิบข้อเขาบอกเกิดประมาณยี่สิบเก้าข้อยังไม่เกิดอยู่ข้อเดียวอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงเชิงสถิตินะฮะผมเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ตั้งแต่อายุสิบสองแล้วก็ป.ตรีเนี่ยวิศวะเคยเป็นวิศวกรนะฮะจบป.โทศึกษาศาสตร์เคยเป็นข้าราชการครูด้วยนะฮะแล้วก็ปริญญาเอกก็บริหารธุรกิจก็เคยไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่ผมได้ศึกษามาตั้งแต่เด็กศึกษาจากหลายตำราแล้วก็เชิงสถิติจากดวงจริงมันทำให้มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะโหราศาสตร์เรียนรู้ไม่จบนะเวลาเรายิ่งดูดวงมากๆศึกษาเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นมันก็จะมีสถิติเยอะขึ้นเยอะขึ้นความแม่นก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพราะนั้นท่านใดอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็ลิงก์ไลน์แอดช่วงนี้ใครดูดวงก็จะมีหนังสือแถมให้นะเป็นคู่มือเป็นอีบุ๊กแห่งความร่ำรวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะก็เป็นวิธีรับโชคลาภเชื่อมกับพลังงานดวงดาวนะฮะพร้อมวอลเปเปอร์อีกสามสิบรูปนะครับเป็นภาพพักหน้าจอมือถือที่ออกแบบพิเศษเป็นภาพมงคลมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ลิงก์ไลน์แอดลิงก์หน้าช่องที่